สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Drunk Story ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการซิงค์เสียงนะครับ แบบง่ายๆด้วยโปรแกรม Premiere Pro จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ หลายๆคนนะครับก็ถ่ายกล้องวิดีโอหลายตัวใช่ไหมหรือว่าถ่ายแบบหลายไมค์นะครับ อาจจะมีไมค์แยกตัวนู้นทีตัวนี้ทีนะครับ แล้วอยากจะนำมาซิงค์เสียงกันให้มันตรงกันนะครับ มันมีวิธีทำในโปรแกรม Premiere Pro ครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เวลาที่ทุกคนถ่ายนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับปรบมือหนึ่งครั้งก่อนที่จะเริ่มถ่ายครับ เพราะว่าไอเสียงปรบมือนี้นะครับ มันจะเป็นตัวช่วยในการซิงค์เสียง โปรแกรมมันจะอ่านค่าเขาเรียกว่าคลื่นอะตัวคลื่นเสียงจากการปรบมือนะครับ มันจะมี wave เสียงที่สูงที่สุดนะครับทำให้มันซิงค์ได้ง่ายนะครับ มันคือหลักการเดียวกับที่เราตี slate ในกองถ่ายนั่นเองนะครับ แต่เพียงแค่เราเปลี่ยนเป็นการปรบมือนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปหา slate มาใช้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับก่อนถ่ายปรบมือหนึ่งทีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปซิงค์เสียงกันเลยดีกว่าในโปรแกรม Premiere Pro ครับไป อ่ะมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตอนนี้ผมมีฟุตที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับหนึ่งไฟล์นะครับ กับไฟล์เสียงที่อัดแยกมา หนึ่ง อันนะครับ วิธีการที่ปกติเวลาเราจะซิงค์เสียงกันเนี่ย ก็คือเราจะนำตัว wave ตรงเนี้ยให้มันตรงกันใช่ไหมเราก็อาจจะลากให้มันตรงกันอะไรแบบนี้ ซึ่งบางทีมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ มันมีความยากของมันอยู่นะครับ วิธีการที่เราจะซิงค์ง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับลากคุม footage ที่เราต้องการจะซิงค์เสียงนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วไปที่คำว่า Synchronize ตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถกด Synchronize ตัวนี้ได้นะครับ ให้เรามาทำการ Mark ตัวของ Sequence ก่อนครับอ่ะอย่างเช่นผมจะใช้ วี หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง ใช่ไหมก็ติ๊กครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นลากคุมใหม่ คลิกขวา มันจะมี Synchronize ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปครับ จากนั้นมาที่ตัว Audio ครับ เลือกไปที่ Track Channel หนึ่ง จากนั้นกดโอเคครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เสียงมันก็จะตรงกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะว่าตรงหรือเปล่า
ซีนห้าคัทสองเทคห้า
อ่ะเดี๋ยวลองฟังอีกที เดี๋ยวผมจะโซโล่ตัวนี้
ซีนห้าคัทสองเทคห้า
อ่ะ ลองฟังนะครับ
ซีนห้าคัทสองเทคห้า
ยืนบื้อทำอะไรอยู่เนี่ย ไหนบอกว่าจะช่วยกันหาหนังสือมาติวไง
เห็นไหมมันจะมีความตรงกันของมันนะครับ ซึ่งโปรแกรมมันก็จะทำได้เนียนกว่าคนทำแหละ เพราะว่าคนทำต้องมานั่งดู wave เสียงใช่ไหมแต่โปรแกรมมันคำนวณ wave เสียงแล้วก็ทำการซิงค์เสียงให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการทำหนังสั้น แล้วรู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากๆเลย ในการที่เราจะต้องนำมาซิงค์เสียงกันนะครับจากฟุตที่เป็นวิดีโอหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ที่อัดมาจากไมค์บูมแยกตัวเนี้ยหนึ่งอันนะครับ <laughs> เวลานำมาซิงค์แบบเนี้ยก็คือง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับผม เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ใน channel ของผมนะครับ จัดเป็น playlist เป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว สามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูวิดีโออื่นๆได้นะครับ ก็จะมีการสอนเทคนิคประมาณนี้อีกนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเทคนิคอะไรในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ